ที่นี่ที่ไหนครับ
ป่าชายเลน ป่าชายเลน
มาทำอะไรกันครับ
มาดูปูค่ะ มาดูปลาตีน
<laughs>
ไหมว่าเขาแยกกี่ชนิด บ้านเราแยกสี่ใช่ไหมที่นั่นเขาแยกสี่สิบห้าชนิด สี่สิบห้าชนิด
ที่เป็นกระแสตรงเหมือนกัน อย่างตัวปั๊มน้ำอันนี้ก็จะเป็นกระแสตรงนะคะ เป็นปั๊ม ดี ซี สีแดงเป็นน้ำร้อน อันนั้นเราก็ปรับอุณหภูมิตรงกลางเอา อันนั้นแบบใช้ท่อแบบนี้ได้
Everyone's looking at me thinking that I'm different. Everyone's looking at me thinking that I'm living.